ตอนนี้เราก็ได้มา1ชิ้นส่วนละคุณผู้ชม โอ้โห แล้วแม่งจะมาประกาศอะไรตอนนี้วะเนี่ยไอ้เอ้ย <laughs> ขอไปในคำหยาบโอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ เห็นอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชม อันนี้เป็น ID รองผมเองนะ ก็ชื่อก็จะตามนี้เลยคุณผู้ชม <laughs> Lead of Year V2 นะคุณผู้ชม ซึ่งในวันนี้ที่ผมเข้า ID รองมาก็เพราะว่า ผมเนี่ยจะมาแจก ID นะทุกคน ซึ่ง ID เนี้ยเป็น ID รองผมเองเลย ก็ของมีไม่ค่อยเยอะหรอกคุณผู้ชม ก็จะมีเบ็ดหลักๆในช่วงยุคนั้นนะคุณผู้ชมก็พวกThe Dev Aurora แล้วก็ Trident อะไรพวกนี้คุณผู้ชม นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือแฟชั่นคุณผู้ชม ซึ่งมันก็แพงพอสมควร นะสำหรับใครที่อยากได้กติกาง่ายๆคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์คำว่า List of Year แล้วก็ตามด้วยเหตุผลที่ คุณผู้ชมคิดว่าช่องผมเนี่ยเป็นยังไง ดีไหมหรือว่ามันน่าเบื่อเกินไปคุณผู้ชม เพราะว่าผมเนี่ยอยากรู้มากเลยนะคุณผู้ชม โอเคกติกาตามนี้เลยคุณผู้ชมแล้วก็ในวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะ ไปยังเกาะมาเรียนาคุณผู้ชม ซึ่งการเตรียมตัวเนี่ยก็คือชั้น1ก็จะพาไปชั้น1แล้วก็การหาที่ขุด แล้วก็การเตรียมตัวลงไปชั้น4หรือชั้นต่างๆนะคุณผู้ชมก็จะอธิบายให้ในคลิปนี้ จบในคลิปเดียวเลยคุณผู้ชมแล้วก็เราจะกลับไปสู่ ID หลักของเราเหมือนเดิมคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมถ้าหากพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โลซาลิสเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามาเรียนาอยู่ที่โลซาลิสโอเคคุณผู้ชมไปเจอกันที่นู่นเลย โอเคคุณผู้ชมมาตอนนี้เราก็มาถึงเจ้าเกาะโลซาลิสหรือว่าพื้นที่ใหม่กันแล้วนะคุณผู้ชม โอเคอันดับแรกเนี่ยถ้าเราจะคราฟเรือดำน้ำใช่ไหมคุณผู้ชม แต่เรายังไม่มีที่ขุดใช่ไหม เราต้องมาคุยกับด็อกเตอร์ก่อนคุณผู้ชมนี่ฮะคุยไปเลย กดไปรัวๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคุณผู้ชมด็อกเตอร์เนี่ยก็จะให้ที่ขุดเรามานะ โอเค เพราะว่าด็อกเตอร์เนี่ยจะให้เราใช้ที่ขุดเห็นไหม มันขาด5อัน โอเคเนี่ยฮะคุณผู้ชมเราได้สว่านมาแล้วนี่เลยก็คือตัวนี้คุณผู้ชม เห็นไหมฮะ พอเราได้มาแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ให้เรากระโดดขึ้นทางนี้เลยเห็นไหม มันจะมีหินที่ เขาเรียกว่ามีเลือดอยู่คุณผู้ชมเห็นไหม หลอดเลือด เห็นไหม เสียงดังมะเสียงดังมากคุณผู้ชม เดี๋ยวผมซูมออกให้ ถ้าเสียงมันดัง ผมขอไปด้วยจริงๆคุณผู้ชม แต่ผมว่าน่าจะดังแหละ <laughs> เราได้มาแล้วคุณผู้ชมคลิปหลัง โอเคคุณผู้ชมในเมื่อเราเก็บครบแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมนี่เลยก็จะมี5ชิ้นส่วนตามนี้เลยคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ ก็ให้เราเนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม นะฮะใส่ทีละชิ้นเลยมันก็จะค่อยๆประกอบเรือดำน้ำให้เรานะคุณผู้ชม นี่ฮะใส่ไปเลย โอเค ปั๊บ นี่ โอเคตอนนี้เราครบแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็ให้เรากลับไปคุยกับด็อกเตอร์นะคุณผู้ชม พอเราคุยกับด็อกเตอร์เสร็จเนี่ยมันก็จะมีแอนิเมชันแล้วก็ จะมีเรือดำน้ำวาร์ปมาให้เรานะคุณผู้ชม นี่เห็นไหม มันไม่โหลดว่ะคุณผู้ชม <laughs> ภาพมันไม่โหลดขอไป ก็คือเหมือนมันจะเจาะตรงกลางให้เราเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมก็ทางที่ไปคุณผู้ชม นี่วิธีขึ้น นี่ฮะคุณผู้ชม วิธีไปนี่เลยก็แค่ พอเราได้เรือดำน้ำคุยกับด็อกเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมคุณผู้ชม ให้เราเนี่ยขับเลยมันนิดนึง แล้วก็วกเข้าทางนี้คุณผู้ชม มันจะเป็นเขาเรียกว่าถ้ำให้เราเนี่ยลงไปนะคุณผู้ชมมันจะเป็นตรงกลางน้ำแบบนี้ ก็ถ้าภาพผมโหลดช้าเนี่ยก็ขออภัยด้วยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม ให้เราเนี่ยดำลงไปเลยคุณผู้ชม ปึ๊บ เห็นไหม โอเคคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนที่ผมถึงชั้นหนึ่งนะเพราะว่าผมคงไม่ต้องสอนขับไปชั้นหนึ่งหรอกมั้งคุณผู้ชมเพราะว่าแค่ขับตามทางไปเฉยๆนะชั้นหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมถึงชั้นหนึ่งนะคุณผู้ชมไป โอเคคุณผู้ชมมาตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาถึงชั้นหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อเรามาถึงชั้นหนึ่งใช่ไหมคุณผู้ชมเรายังไม่มีเสื้อกันไฟใช่ไหม แล้วก็ของที่หาเนี่ยคุณผู้ชม ก็เจ้าคิตตันเนี่ยตัวเนี้ยคุณผู้ชม เราต้องใช้สว่านเนี่ยขุดหานะ เพราะว่ามันก็จะมีบางครั้งเนี่ยที่เราจะขุดไม่เจออะไรนะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะ ขุดไปจนกว่าจะเจอสักหนึ่งอันนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ไวๆโอเคคุณผู้ชมเนี่ยผมขุดจนได้แล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มา ตอนนี้เราก็ได้มา1ชิ้นส่วนละคุณผู้ชม โอ้โห แล้วแม่งจะมาประกาศอะไรตอนนี้วะเนี่ยไอ้เอ้ย ขอไปในคำหยาบคุณผู้ชม แม่งเอ้ย โอเคคุณผู้ชมมา เมื่อกี้เนี่ย ขอไปที่หลุดคำหยาบนะ หัวเสียเลย <laughs> อยู่ดีๆแม่งประกาศเฉยเว้ย เนี่ย ตอนนี้เราได้มา1ชิ้นส่วนแล้วคุณผู้ชม ก็ให้เราใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เราขาดอีก3อันใช่ไหมคุณผู้ชม ซึ่งมันก็คือปลาในนี้คุณผู้ชม นี่คุณผู้ชม ปลาในนี้เลยเห็นไหม คุณผู้ชมดูตรงหลอดทางซ้ายมือของเราจะมีคำว่าองศา 38 ใช่ไหม ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีเสื้อกันไฟคุณผู้ชม แล้วก็ตอนนี้เราก็จะมีเวลาจำกัดใช่ไหมคุณผู้ชม แต่ว่าวิธีที่จะตกให้ได้ไวๆเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมมันจะมีระดับสีฟ้าที่ต้องใช้พวกโชคน้อยๆตกอ่ะคุณผู้ชม สีฟ้าแล้วก็เลเจนด์มั้งคุณผู้ชม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมจำผิดก็ขออภัย
ยัดแค่
<laughs> โอเค ไป เดี๋ยวผมจะปากัวเดินไปเรื่อยๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่ามันไกลโขอยู่โอเคคุณผู้ชมมาเนี่ย ตอนนี้เรามาถึงแล้วคุณผู้ชม แล้วก็จุดขายเบ็ดจะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมคุณผู้ชม จะอยู่ตรงนู้นเลย แล้วก็มูลค่าเบ็ดมันเนี่ยจะ 300,000 นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ซื้อนะ คือเก็บเงินเนี่ยแล้วก็ไปซื้อเบ็ด 15 ล้านที่ชั้น 4 ทีเดียวเลยคุณผู้ชม มาถึงเราได้ปลาระดับเมตริกเลยคุณผู้ชม ซึ่งซิ่งมากๆ ดีดีดีอยู่ โอ้โห แต่มันซิ่งมากเลยคุณผู้ชม เบ็ดเราจะไหวปะเนี่ย โห มันซิ่ง มันซิ่ง เอาวะ เอาวะ มันดิ้น มันดิ้น เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเสื้อกันไฟเห็นไหม มันก็จะมีแบบรูปไฟขึ้นมาตรงข้างๆเรานะแบบ ซึ่งมันน่ารำคาญมากคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวดึงปลาตัวนี้ขึ้นมาก่อน ผมจำไม่ได้แล้วนะว่า <coughs> มันจะมีปลาระดับเมติกไหมนะ แต่ผมจำได้ว่ามีนะ ก็ถือว่าดีนะ เราหย่อนตัวแรกแล้วได้เมติก ติด ใช่คุณผู้ชม เป็นปลาระดับเมติก ก็คือตัวนี้เลยคุณผู้ชม นี่เราได้มาแล้ว1ตัว แล้วก็เราขาดสีฟ้า1ตัวคุณผู้ชม ว่าแต่ทำไมเมื่อกี้เราหย่อนไปทีเดียวแบบไม่ต้องเขย่าเลยวะ แล้วได้เลย <laughs> อันนี้ก็งงเหมือนกันคุณผู้ชม โอเค เราได้มาแล้วนะ ครบแล้วนะ1ชิ้นส่วนคุณผู้ชม อันนี้ไม่ใช่ แล้วมันยืนเต้นทำไมวะเนี่ย ปรับเบ็ดใหม่ ปรับเบ็ดเดอะเดฟใหม่อะ ไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ว่าแบบว่าเงาเราจะยืนเต้นด้วยนะ เวลาเราตกปลาได้ ตอนนี้ตัวเราเนี่ยก็ร้อน 39 องศาแล้วนะคุณผู้ชม ไอปลาไหลตัวนี้เนี่ยน่าจะใช่นะคุณผู้ชม น่าจะใช่นะ ก็เดี๋ยวตกไปให้ ครบๆอ่ะคุณผู้ชม <laughs> ไอ้นี่ก็ขายของจังเลยเว้ยแมวฟิตเนี่ย โอ้โห ขยันขายเกิน ไอ้ที่จะเอา pay to ไม่ใช่ pay to win เลย มึงจะเอาแบบ ขายอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่พัฒนาอะไรให้มันดีๆเลย จะขายอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เด้งมาบ่อยเหลือเกินเว้ย ใครเป็นไหม ใครเป็นก็คอมเมนต์บอกผมที กดกากบาทไปจะ10กว่ารอบแล้วเนี่ย ตั้งแต่อัดคลิปมาคุณผู้ชม ขยันขายของจริงๆเลยแมวฟิต ช่วงนี้หิวอะ โอ้โห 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 ไปแล้วคุณผู้ชม โอเค เราได้ mythic กับ legend ของบ่อนี้มาแล้วคุณผู้ชม ซึ่งตอนเนี้ย เดี๋ยวผมปล่อยหลุดไปเลย เราขาด ตัวอะไรเกิด มีซีเกต เฮ้ย โอ้โห ถ้าผมเข้า ID หลักไว้นะ ผมไปจับแล้วเนี่ยคุณผู้ชม แต่ไม่ได้เข้า ID หลักไง อันนี้มัน ID รอง <laughs> เลยไม่จับไป เลยไปจับไม่ได้นะ <laughs> มาหน่อย โอเค เราได้ปลาระดับสีฟ้ามาคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เราน่าจะขาดอันเดียวแล้ว ผมว่านะ เพราะว่าจากที่ผมตกมาเนี่ย แล้วผมจำได้นะว่า มันใช้ปลา2ตัวแล้วก็จะเป็นแผ่นลาวาอันหนึ่งนะคุณผู้ชม เราก็จะได้ชุดสูทมา โอเค ตอนนี้เนี่ยแป๊บหนึ่งนะ ผมดูก่อน ถ้าใครมีเหยื่อขยะนะคุณผู้ชม สามารถใช้เหยื่อขยะได้เลยนะ หรือเบ็ดที่ โชคน้อยๆนะคุณผู้ชม โชคน้อยๆ แต่หลอด control เยอะๆ ID นี้ไม่มีเลยคุณผู้ชม <laughs> สงสัยเราต้องตกกันไปเรื่อยๆแล้วแหละคุณผู้ชม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมตกไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แล้วกันคุณผู้ชม ไป โอเคคุณผู้ชม ไอ เจ้าแผ่นลาวาเนี่ยผมตกมานานละมันไม่ได้สักทีแล้วแบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งตอนเนี้ยผมก็ไม่สามารถตกให้ใน ID นี้ได้นะ ถ้าอยากตกเนี่ยก็มาตกได้เลยนะคุณผู้ชมใน ID นี้ เพราะว่ามันเอาไว้ใช้คราฟเสื้อนะคุณผู้ชม แล้วก็สำหรับการเตรียมตัวฮะคุณผู้ชมผมจะพูดระหว่างที่ผมเดินกลับแล้วกัน การเตรียมตัวคุณผู้ชม เพราะว่าเราจะไปชั้น4ใช่ไหมคุณผู้ชม การที่เราจะไปชั้น4เนี่ยเราต้องมีปลา secret นะคุณผู้ชมของชั้น1 2 3นะให้ครบทุกตัวคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องใช้ในการเปิดประตูนะคุณผู้ชม เอาละ กลับไงวะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม สงสัยต้องลุยลาวาละ เราต้องเขาเรียกว่าเราต้องไอ้นี่คุณผู้ชม น่าจะได้ตายละ เราต้องสะสมนะคุณผู้ชมให้ครบ รอดไหมเนี่ย เอ้ยรอด เราต้องสะสมปลา secret ของทั้ง3ชั้นคุณผู้ชมแล้วก็มันจะมีแท่นวางอยู่นะคุณผู้ชม เป็นแท่นวางปลา secret ของ3ชั้นเลย ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไม่ต้องรีบนะคุณผู้ชมเวลาไปชั้น1ชั้น2ชั้น3เนี่ย ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยตกปลาระดับ secret คือ ตกไปเลยนะคุณผู้ชม ตกให้ได้ปลาระดับ secret ไปเลย เพราะว่ามันก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคุณผู้ชม <laughs> โอเคคุณผู้ชมมาเรามาพูดถึงกันต่อ เมื่อเราเก็บครบ secret 3ตัวใช่ไหมอย่างในเนี้ยอย่างในสมุดใช่ไหมคุณผู้ชมมันจะไม่ขึ้นโชว์นะถ้าเรายังตกไม่ได้ก็เป็นปลา secret นั่นแหละคุณผู้ชม เป็นปลาลับ เมื่อเราตกได้แล้วใช่ไหมมันถึงจะขึ้นโชว์ในสมุดคุณผู้ชมแล้วก็ชั้น3เนี่ยมันจะมีให้เราถ้าเราจะ craft ชุดเลเวล3เนี่ยเราต้อง ให้อาหารปลาใช่ไหมเพื่อแลกกับตะเกียงที่อยู่บนหน้าผากมันใช่ไหมคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเนี่ยเตรียมคาเค้นหรือว่าออก้าอย่างละ ไม่ใช่อย่างละดิ ออก้าหรือคาเค้นก็ได้เนี่ยคุณผู้ชมเตรียมไว้อย่างใดอย่างหนึ่งแต่2ตัวคุณผู้ชมแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการให้อาหารไปเลยนะแล้วก็รีบถืออีกตัวหนึ่งให้ไวนะคุณผู้ชมไม่งั้นคุณผู้ชมเนี่ยจะเสีย ไปฟรีๆ1ตัวนะเพราะว่าจะโดนมันกินนะ <laughs> โอเค เนี่ยฮะสำหรับการเตรียมตัวก็ประมาณนี้คุณผู้ชมแล้วก็ส่วนเรื่องกิจกรรม ก็ตามที่บอกไปคุณผู้ชมหากใครอยากได้ ID นี้เพียงพิมพ์คอมเมนต์ เข้ามาว่า List of Year แล้วก็ตามด้วยเหตุผลที่คุณคิดว่าช่องผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคุณผู้ชม ว่ามันดีไหมหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงก็สามารถติชมได้คุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้เนี่ย น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมก็อย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมนะคุณผู้ชม แล้วก็เบ็ดที่แนะนำก็ให้ข้ามไปซื้อเบ็ด15 ล้านก่อนเลยคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาสอนแก้ไขปริศนาต่างๆนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ